หลังจากที่ MG Australia ได้เปิดตัว MG HS Hybrid มาตั้งแต่ช่วงกลางปีที่ผ่านมา ก็ได้มีการประกาศราคาใหม่ที่น่าสนใจสำหรับรุ่นนี้ ซึ่งมีราคาเริ่มต้นที่ 869,000 บาทสำหรับรุ่น Excite และ 919,000 บาทสำหรับรุ่น Essence ราคานี้รวมค่าจดทะเบียนและภาษีถนนแล้ว ซึ่งเป็นการลดราคาจากราคาเดิมที่เริ่มต้นที่ 915,000 บาทถึง 999,000 บาท MG HS Hybrid มาพร้อมกับกำลังม้าที่ 224 แรงม้าจากระบบ Full Hybrid ที่ประกอบด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบขนาด 1.5 ลิตร และมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลัง 199 แรงม้ารวมถึงแบตเตอรี่ Lithium Ion ขนาด 1.83 กิโลวัตต์ซึ่งสามารถใช้งานได้ในระยะทาง 80 กิโลเมตรในโหมดไฟฟ้าเพียว ด้านภายนอกมาพร้อมกับไฟหน้าเลดทรงสปอร์ตพร้อมกับกระจกมองข้างทรง Spoon ที่เปิดประตูดึงก้านและล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วลาย diamond cut พร้อมยาง 225 55 R19 ขณะที่ภายในมาพร้อมกับแผงคอนโซลหน้าติดตั้งจอคู่รวบรวมการทำงานของแสดงผลอัจฉริยะ Full Virtual Dashboard 12.3 นิ้ว และจอสัมผัสระบบความบันเทิงขนาด 12.3 นิ้วคมชัดแบบ HD นอกจากนี้ยังมีระบบปฏิบัติการอัจฉริยะ iSmart ที่ช่วยยกระดับคุณค่าและประสบการณ์การขับขี่ของผู้ใช้รถรวมถึงการเชื่อมต่อทุกไลฟ์สไตล์ให้ง่ายยิ่งขึ้นพร้อมกับระบบ MG Pilot ที่เป็นเทคโนโลยีช่วยขับขี่อัจฉริยะ Advanced Driver Assistance System ADAS ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติที่หลากหลายเช่นเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน Active Emergency Braking with Pedestrian and Bicycle Detection AB สำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถจองและรับรถ MG HS Hybrid ได้ตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาคม ถึง 2 พฤศจิกายน 2025 และจะได้รับบัตรกำนัลน้ำมันมูลค่า 1,000 ดอลลาร์ หรือราว 22,000 บาท รวมถึงลูกค้าที่ทดลองขับในช่วงสุดสัปดาห์ระหว่างวันที่ 11 ตุลาคม ถึง 21 ธันวาคม จะได้รับของขวัญฟรีมูลค่า 50 ดอลลาร์ หรือราว 1,100 บาท